สวัสดีครับ เดี๋ยวเราจะมาแบ่งปันนี่ หลวงปู่จื่อมงคล80 ปี ลังทองคำครับซูมให้เย็นหน่อยซูมเต็มๆลังทองคำนะเดี๋ยวเรามาเปิดกันว่าลังนี้จะมีทีเด็ดไหม เปิดนะว่า เฮ้ยเปิดปิดฝั่ง เปิดกันว่ามีทีเด็ดไหมครับ โอ้โห มีข้างบนอยู่6มีทั้งหมดกี่ลุ้นเนี่ย3 5 10 10เดี๋ยวนะ10 20 30 40 43 47 48 49 50 51 52 53 54องค์รวมทองคำ54องค์รวมทองคำเดี๋ยวดูก่อนว่าทองคำมีเลขอะไรยังไง ดูดิว่าทองคำใครเห็นเลขดิ54องค์รวมทองคำ นี่ทองคำ โอ้โหไม่รู้ว่าเลขอะไร น่าจะเป็นเลข1แหละ ไม่1ก็9อ่ะนะเดี๋ยวเรามาลุ้นกันครับลังนี้มี54